เกาลัดอบแกะเปลือกขนาด 150 กรัม วันนี้มาจัดให้พี่ๆทุกคนเลยจ้า เกาลัดอบแกะเปลือกขนาด 150 กรัม 6 ห่อนะจ๊ะ วันนี้ราคาปกติ 219 ไม่ขายค่ะ วันนี้ให้ทุกคนนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วอย่าปัดหนีอย่าเลื่อนผ่านนะสำหรับ flash sale วันนี้ค่ะทุกคนจ๋านาทีทองนะ นาทีทองวันนี้กดได้ทันจิ้มไม่ทันค่ะ ราคาเพียงแค่ 175 บาทเท่านั้นส่งฟรีด้วยค่ะ เกาลัดอบแกะเปลือกทุกคนจ๋าไม่ต้องแกะเปลือกนะคะไม่ต้องแบบว่าไปแกะเปลือกให้เสียเวลานะคะ วันนี้นะคะ เราก็แบบว่ามาให้แบบว่าพร้อมกินเลยจ้ะพร้อมกินเลยนะสำหรับนะคะ เกาลัดเนื้อนิ่ม รสชาติกลมกล่อมอร่อยเคี้ยวเพลินเอาไว้ติดบ้านเอาไว้ติดครัวเลยจ้ะไปเป็นของฝากก็ได้ไม่น่าเกลียดนะจ๊ะเนาะกินแล้วติดใจราคาถูกใจด้วยนะ เกาลัดอบแกะเปลือกขนาด 150 กรัมทุกคนจ๋านะคะ เกาลัดเกาใจนะคะ เกาลัดเกาใจนะคะ เกาลัดอบแกะเปลือกนะคะ ขนาด 150 กรัม วันนี้ 6ห่อใบใหญ่เริ่มเทิมแบบนี้ค่ะ 219 เราไม่ขายค่ะ วันนี้จะโปรให้ราคาเพียงแค่ 175 บาทเท่านั้นนะคะ ใครเห็นราคานี้ทุกคนจ๋าจิ้มกดได้เลยจ้ะ ตั้ง 6ห่อเลยนะ ทุกคนจ๋าไม่ใช่น้อยๆนะ 6ห่อเลยทีเดียวรีวิวก็แน่นเหมือนกันค่ะ รีวิวก็แน่นเหมือนกันนะคะเนาะไม่หวานเกินรสชาติถูกใจได้หลายคนเลยจ้ะนะคะสำหรับใครที่ชอบกินแบบว่าอะไรเนี่ยแบบว่าของอร่อยอร่อยเอาไว้ขบเคี้ยวนะจ๊ะเนาะตัวนี้ค่ะเอาไว้ติดบ้านเลยค่ะ บอกเลยว่าแช่ตู้เย็นไว้นะ เปิดตู้เย็นมากินแล้วแบบเย็นๆทุกคนจ๋าชื่นใจนะคะ หายเหนื่อยเลยทีเดียวจ้ะสำหรับนะคะลูกค้าบอกว่าได้รับสินค้าแล้วเร็วมากๆค่ะ ส่งเร็วนะคะ เกาลัดอร่อยนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งนะท่านนี้บอกว่าไม่หวานเกินรสชาติถูกใจสั่งไปรอบที่2แล้วจ้า มีบางท่านนะคะ สั่งรอบ2รอบ3ก็มีนะพี่ตาบอกแล้วว่าวันนี้ถ้าเกิดใครได้กินต้องติดใจต้องสั่งเป็นรอบ2รอบ3กันเลยทีเดียวจ้านะคะ แล้วก็ของเราสดใหม่ทุกวันนะจ๊ะทุกคนจ๋าสดใหม่เลยนะคะ แกะชิมได้อร่อยมากๆสินค้าตรงปกขนส่งพูดเพราะนะคะแล้วก็ตอนนี้จ๋าทุกคนจ๋านี่เลยนะ สินค้าของเราอ่ะแพ็คเป็นอย่างดีด้วยค่ะ สินค้าของเราแพ็คเป็นอย่างดีเลยนะนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่อยากจะเปิดใจนะคะสำหรับเกาลัดอบแกะเปลือกนะคะขนาด 150 กรัมค่ะทุกคนจ๋าขนาด 150 กรัมวันนี้6ห่อใหญ่ๆไปเลยค่ะ ราคาเพียงแค่ 175 บาทเท่านั้นนะคะ จะส่งฟรีด้วยค่ะ flash sale ด้วยนะนะคะ ถ้าเกิดหมดแล้วหมดเลยไม่มีเติมสต็อกนะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยไม่มีเติมสต็อกนะคะสำหรับนะคะพี่ๆคนไหนนะคะยังจะได้นะคะ ตัวนี้เกาลัดไปไว้ติดบ้านเอาไว้แบบติดตู้เย็นไว้นะคะสำหรับคนที่เคยกินจะชอบมากๆค่ะ เพราะว่ามันอร่อยเนื้อนิ่มด้วยนะคะ รสชาติกลมกล่อมนะคะ อร่อยเคี้ยวเพลินเลยทีเดียวจ้านะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองนะคะ แนะนำเปิดใจได้ค่ะทุกคนจ๋า6ห่อกันใหญ่ๆไปเลยนะนะคะ ไม่ใช่ได้น้อยๆนะจ๊ะ6ห่อเลยนะวันนี้นะคะ ทุกคนจ๋า150 กรัมน่ะแล้ววันนี้ราคาเพียงแค่ 175 บาทเท่านั้นทุกคนจ๋าคุ้มมากๆเลยเราไม่ต้องไปแกะเปลือกเองนะคะ วันนี้เรามาพร้อมกินเลยจ้ะแกะซองออกปุ๊บพร้อมกินใส่ปากได้เลยจ้านะคะ เกาลัดเนื้อนิ่มรสชาติกลมกล่อมนะคะ อร่อยเคี้ยวเพลินมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะ แล้วก็โอนค่ะ สะดวกแบบไหนชำระเงินได้เลยค่ะขอจอเข้าใจพี่ตาหน่อยนะจ๊ะทุกคนจ๋าอย่าลืมกดติดตามให้พี่ตาด้วยนะ ใครมีค่าส่งไปเก็บคูปองส่งฟรีก่อนค่ะ ใครมีค่าส่งไปเก็บคูปองส่งฟรีก่อนนะจ๊ะเนาะนะคะ เพื่อจะรับสิทธิ์ส่งฟรีกันเลยทีเดียวจ้านะคะสำหรับใครที่กดไปแล้วขอบพระคุณมากๆค่ะ ใครสั่งแล้วนะคะ ทุกคนจ๋าขอบพระคุณทุกออเดอร์เลยจ้าขอบพระคุณทุกออเดอร์นะคะ มีคุณพี่นะคะ มีคุณพี่ท่านนี้บอกว่าสั่งนี้รอบที่2แล้วจ้าขอบพระคุณค่ะ ลูกค้าติดใจหลายท่านมาสั่งรอบ2รอบ3ก็มีเยอะแยะมากมายทุกคนจ๋านะคะรีวิวแน่นๆแบบนี้ทุกคนจ๋าอย่าเสียโอกาสอย่าเสียเวลาวันนี้ถ้าเกิดหมดแล้วไม่มีเติมสต็อกนะจ๊ะเกาลัดอบแห้งเกาลัดอบนะคะเกาลัดอบแกะเปลือกนะคะขนาด150 กรัม6ห่อนะคะราคาปกติ219 บาทไม่ขายวันนี้ให้ราคาเพียงแค่175 บาทเท่านั้นทุกคนจ๋าจะส่งฟรีนะจ๊ะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ฟังไม่ทันเดี๋ยวพี่ตาพูดให้อีกรอบนึงนะคะ